ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ตามใจลุงข้าวต้มนะครับ วันนี้ลุงข้าวต้ม จะพาเข้าครัวครับ พอดี ลูกสาวออกหลานใหม่ครับ จะสาธิตการทำ ลิ้นหมูผัดพริกไทยอ่อนครับใบกะเพรา ร้อนๆเผ็ดๆแบบบ้านๆตามประสา คนบ้านๆครับ ให้ลูกสาวกิน คนคลอดใหม่ครับ ขั้นตอนการแรกก็เตรียม อุปกรณ์ก่อนครับ ตอนนี้ มาหาใบ กะเพราครับ ได้ใบกะเพรามาแล้ว ได้ใบกะเพรามาแล้วก็ พริกครับพริกขี้หนูสวนครับ จากต้น พริกขี้หนูจากต้นเลยครับ เด็ดพริกขี้หนูจากต้นเลยครับ ได้พริกมาแล้วครับหนึ่งกำมือ พริกจากสวนสดๆครับ มาดูกันครับ ต่อไป บ้านสวนครับอยู่บ้านสวน ก็ขั้นตอนการ เตรียมของอย่างอื่นครับ เรามาดูกันครับ ครับ <coughs> ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการเตรียมของครับ มีใบกะเพรา พริกขี้หนูสวน น้ำตาลปี๊บ ที่สำคัญขาดไม่ได้คือพริกไทยอ่อนครับ กะปิ แล้วก็ ลิ้นหมูหั่นเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ครกกระทะ เตาแก๊สครับเตาแก๊ส เตาแก๊สนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตำครับ ตำเครื่องคนใต้ว่าตำเครื่องแต่ภาคกลางเขาว่า ตำพริก ตำน้ำพริกตำน้ำพริก เนี่ยครับส่วนผสมมีแค่นี้เรามาดูกันครับ มาดูต่อนะครับ ใส่พริกขี้หนู แล้วก็ พริกไทยดำเยอะๆ ตามไปทางเอาก็ได้ครับ ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วมันก็จะอร่อยออกครับ คนทอดใหม่ๆก็ให้ กินเผ็ดๆร้อนๆ คนโบราณเขาว่าอย่างนั้น แต่พอดีเรายุค 90 ด้วย เอาก้านทิ้งก่อนก็ได้ เกะกะ ก้านทิ้งก่อน วันนี้ลุงข้าวต้มเข้าครัวครับ รับรองแซ่บ ไม่ต้องให้ละเอียดแรงนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับขนาดนี้ก็ได้แล้วครับไม่ต้องละเอียดแรง ขั้นตอนต่อไปใส่กะปิหน่อยนึง พอรู้ว่าใส่กะปิ คนใต้ไม่พลาดเรื่องกะปิ ตักพริกใส่ในนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องละลายอยู่ในนู้น ตอนนี้เราไม่ใส่ต้องใส่น้ำมันนะครับเราเติมน้ำร้อนเลยก็ได้ ในครกล้างครกเลย รับรองแซ่บชัวร์ดูน้ำพริกครับ มีน้ำพริกครับ ล้างครกไปในตัวเลยครับ อันนี้ไม่ใช่เก็บก่อนครับ ทีนี้ก็ได้เวลาผัดแล้วครับผัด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  จุดไฟแรงก่อนครับ อันไหนไม่ใช้ก็เก็บได้เลยครับ รอน้ำเครื่องแกงร้อนแป๊บเดียว นี่ก็ลิ้นหมูลงได้แล้วครับ ลิ้นหมูหั่นเรียบร้อย แม่ค้าหั่นให้เรียบร้อยคือลิ้นหมูมา ของคนท้องคนใต้คนเกิดครับอันนี้คนเกิด เพราะกินร้อนๆกินร้อนๆกินเผ็ดๆร้อนๆ ไม่ต้องอยู่ไฟคนสมัยนี้ไม่อยู่ไฟ ดับไหมหน่อยดับเป็นไหม บิดกลับ ถ้าไปควายลงสตาร์ทมาควายบิดกลับนะ ควายรับไหมอ่ะ โอเค วันนี้ลุงข้าวต้มข้าวครัว
อะไรกินอ่ะ
ผัด ลิ้นหมูให้ลูกสาว
โอ้ เราตาต้องกระดูกไม้นิดนึง
เนี่ย ผัด
ไม่ต้องมาอยากเอามาอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่า
ลิ้นหมู สีดำ ขนาดนี้
เป็นการนั่งทานยังไม่กิน ก็กินบ้างเดี๋ยวมันก็กินเดี๋ยวมันก็กิน แต่ทานยังไม่ทันเสร็จตีมันไม่กิน
บันทึกวิดีโออยู่นะครับ วิธีทำ ดูครับ แสบแน่ พี่น้อง
โอ้ยหอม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 น่ากินมากค่ะ
พริกไทย
เสียอ้อนเอาอ่ะ
พริกไทยอ่อนแล้วก็พริกขี้หนูเก็บตรงนู้น
ว้าว
ซึ่งพั
หิวข้าวเลยพี่น้อง
กนานเก็บตรงนี้ ไอ้ใบกะเพรา
บ้านบ้านนะ
ในสวนปลอดสารพิษ1,000,000%ปลูกเอง ไม่ใส่ชูรสด้วยครับ พี่น้อง เพื่อนๆ ทำตามได้นะครับ ดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลย
สูตรนี้อร่อยมาก ป้าสาวการันตี
ถ้าไม่ใช่คนคลอดใหม่ๆ ใส่กะปิเยอะๆ ให้รู้สึกว่าเหม็นๆ กะปิหน่อย แล้วเวลานั้นทำเอาลูกตอ สะตอ หั่นซีก แกะเม็ดแล้วครับ ใส่แล้วก็ใส่ใบยี่หร่า ก็ยกขึ้นได้เลยครับ เวลาถ้าใส่สะตอ ใส่ใบยี่หร่า ปิดไฟยกขึ้นได้เลย พร้อมเสิร์ฟครับ ทีนี้ลูกสาวเพิ่งคลอดไม่ได้ โน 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 สะตอ <laughs> สะตอห้าม เห็นนะครับ ครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายตอนนี้ ปิดไฟครับ ปิดไฟ แล้วก็ใส่ใบ ใส่ใบกะเพรา <coughs> กลิ่นหอมแตะจมูกครับ ใส่ใบกะเพรา เรียบร้อย คนๆ พร้อมเสิร์ฟครับทีนี้ ลูกสาวให้นมลูก ป่านนี้ไม่ตื่นที นี่พร้อมเสิร์ฟครับ ป้าสาวกินข้าวยัง นะ เอาหน่อยไหม ไม่เอา พร้อมเสิร์ฟครับ ดูครับ เพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงข้าวต้มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอะไรอร่อยๆ กินกันอีกครับ ขอบคุณครับ